อ่ะมาพูดถึงเรื่องพลังงานเงินกันบ้างทีนี้ วันนี้นะคะ คุณจะรู้เคล็ดลับแล้วนะ ถ้าไม่ได้เป็นการสอน NLP ไม่บอกนะที่รัก ไม่บอกนะคะ ฟังให้ดีนะคะ เงิน เขามีพลังงาน เมื่อไหร่ที่คุณจ่ายเงินออกไปแบบรู้สึกขาดแคลน ยกตัวอย่าง จะจ่ายค่างวดรถโอ้ยถึงเวลาจ่ายค่างวดรถอีกแล้ว จะจ่ายค่าเทอมลูกโอ้ยต้องจ่ายค่าเทอมลูกอีกแล้ว ค่าเรียนพิเศษลูกอีกแล้ว ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อีกแล้ว คุณรู้ไหมเงินจับพลังงานในตัวคุณได้อย่าปฏิเสธ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังมองไม่เห็นพลังงานเงิน อย่าปฏิเสธ ถ้าครูพูดคำนี้ เพราะคุณจะรู้ได้ไงว่าครูพูดจริงหรือพูดไม่จริง เพราะคุณมองไม่เห็นพลังงานเงิน ฟังให้ดีนะคะ แล้วไปสำรวจตัวเอง เชื่อไม่เชื่อเรื่องของคุณ แต่ไปสำรวจตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกขาดแคลนกับการจ่ายอะไรออกไป คุณรู้ไหมคุณรวยยากมากเลย คุณยังมีหนี้วนเวียนอยู่แบบเดิม คุณยังต้องมีภาระหน้าที่อยู่แบบเดิมแบบนั้น มันจะวนเวียนอยู่แบบนั้น เพราะเงินไม่ชอบพลังงานที่คุณเป็นอยู่ เขาจะไม่ยอมให้คุณเป็นอิสรภาพทางการเงินเลย ต่อให้คุณดิ้นรนแทบตายทำงานเงินเดือนเกือบแสน ให้ไปสังเกตนะคะ คุณจะแทบไม่เหลือเลย พอถึงเดือนจ่ายอะไรเบ็ดเสร็จ คุณแทบไม่เหลือใช้เลย คุณอาจจะเหลือหลักพันหลักร้อย หรือบางคนติดลบ เพราะ พอคุณไม่เห็นพลังงานของเงิน คุณจึงไม่เชื่อว่าเงินมีพลังงาน นี่แหละคือมุมตายของคน นี่แหละคือมุมตายของคนที่ไม่รวยสักทีครูพูดจากความจริงนะคะครูเป็นคนที่พูดจริงเพราะอะไร เพราะไม่จริงเดี๋ยวโดนยึดคืน นั่นคือคุณไม่รู้เลยว่าเงินนะคะเขาไม่ชอบพลังงานขาดแคลนเพราะเขาไม่ชอบเขาก็โอเคแสดงว่ายายคนนี้มันไม่ชอบมั่งคั่งคนนี้มันไม่ชอบรวยมันรวยไม่ได้หรอกมันรวยเสร็จแล้วมันก็คิดแต่แบบนี้เดี๋ยวพอกูไปอยู่กับมันเยอะๆเป็นแสนเป็นล้านมันก็คิดกับกูแบบนี้เดี๋ยวกูก็หมดโอ้กูไม่อยู่กับมันหรอกกูไปอยู่กับคนที่พูดมั่งคั่งดีกว่ากูไปอยู่กับคนที่คิดแบบบวกบวกดีกว่าเพราะเขาจะต่อให้เราใหญ่ขึ้นโตขึ้นพลังงานเงินเขาไปคุยกันแบบนั้นเพราะพลังงานนะคะเขาอยู่กับเราเขารับคลื่นของเราได้คุณคะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกเนาะที่คนที่แบบว่าจะต้องจ่ายค่าหนี้แล้วมาล้านลามันไม่ง่ายไงมันถึงมีคนสำเร็จน้อยไงคุณเข้าใจหรือยังก็เพราะคำว่ามันไม่ง่ายไงมันจึงมีคนสำเร็จน้อย แล้วทำไมไม่เป็นหนึ่งในนั้นล่ะที่รักทำไมไม่เป็นหนึ่งในความคนสำเร็จน้อยล่ะจ๊ะทำไมจะต้องเป็นหนึ่งในคนล้มเหลวมากถูกไหมคะความบังเอิญไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้มีแต่ว่าคุณเชื่อมันได้มากแค่ไหนสิ่งที่มองไม่เห็นมันเชื่อไม่ได้เหมือนมีคนบอกว่ามีผีคุณไม่เห็นผีคุณก็ไม่เชื่อว่ามีผีเหมือนกันเลย NLP ก็เหมือนกันพลังงานก็เหมือนกันพอครูบอกว่ามีคุณบอกว่าไม่มีไม่ผิดเพราะคุณมองไม่เห็นครูบอกเฮ้ยผีมีอยู่จริงเฮ้ยไม่จริงกูไม่เคยเห็นก็ไม่ผิดก็คุณไม่เคยเห็นคุณจึงไม่เชื่อมันมีอยู่จริงเพราะฉะนั้นคนที่ได้เปรียบคือใครคะก็คือคนที่เขาเชื่อไงก็แค่นี้เองก็ไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับเอาที่สบายใจอย่างเงี้ยค่ะถ้าวันนี้คุณนะคะมีเงินแต่คุณยังเอ้ยเสียดายนั่นคือคุณปล่อยคลื่นพลังงานออกไปเงินมันไม่เข้ามาหาคุณหรอกค่ะเพราะคุณเสียดายคุณก็เอาเท่านั้นแหละแต่คนที่เขามั่นใจว่าเขาปล่อยคลื่นพลังงานความรวยออกไปเขามั่นใจเขาถึงปล่อยออกไปคุณว่าจริงไหม แรงสะท้อนกลับเหมือนการโยนลูกบอลคุณโยนออกไปเท่าไหร่มันเด้งกลับแรงกว่าเดิมอีกเป็นเท่าตัวเหมือนเงินคุณปล่อยพลังงานเงินออกไปเท่าไหร่เงินจะสร้างพลังงานกลับมามากเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ครูอยากบอกพวกเราทุกคนนะคะว่าวันนี้คุณปล่อยพลังงานอะไรออกไปคุณต้องการอะไรคุณอยากช่วยเหลือโลกใบนี้จริงไหมเพราะครูนี่แหละจะพาคุณใช้ NLP แล้วไปจับล้านได้จริงเพราะครูทำมันมาแล้วหลายคนที่อยู่ในเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านจับเงินล้านได้จริงมาไม่รู้กี่คนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยากถ้ามีหนึ่งคนทำได้เราก็ทำได้โอเคไหมคะอย่าดูถูกศักยภาพตัวเองอย่าดูถูกตัวเองเป็นอันขาดจงชื่นชมตัวเองว่าฉันแม่งโคตรเก่งฉันโคตรเก่งโคตรสวยโคตรรวยโคตรมหาเสน่ห์ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอุ้ยขอบคุณนะที่ฉันมีอวัยวะครบขอบคุณนะขอบคุณมันทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะ ถ้าไม่ใช่เราแล้วจะเป็นใครโอเคไหมคะ